สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับแก้ว YoungClub นะคะ วันนี้เราว่างๆก็เลยจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กัน ยี่สิบ ข้อค่ะ เริ่มกันเลย โห หัวเราะไม่หยุดเหรอคะ ก็น่าจะเป็นแบบว่าพวกพูดเรื่องตลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขำกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอิ่ม ขำแบบบ้า ขำเป็นชั่วโมงนั่นเลยค่ะ ขำมากค่ะ ตั้งชื่อว่ารูบี้ค่ะ แล้วก็อยากเลี้ยงสัตว์ก็คือกระต่ายค่ะ ก็ถ้ามีงานก็จะเป็นนอนดึกตื่นเช้าค่ะ แต่ถ้าปกติก็จะเป็นนอนเร็วค่ะ แล้วก็ตื่นเช้าเหมือนกัน เพราะว่าต้องไปโรงเรียนค่ะ ถ้าไปเที่ยวสักที่เลือกได้ครั้งสุดท้ายเหรอคะ ก็อยากไปเกาหลีค่ะ ก็ชอบค่ะ เมื่อก่อนดูแบบโอ้โหอะไรหลายเรื่องติดเลย เรื่องล่าสุดที่ดูตอนนี้ก็ยังดูอยู่นะคะ เรื่องสตาร์ทอัพค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีสเปคเลยหรือว่า
ไม่ ก็มีอยู่ค่ะ กระป๋องอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ไม่ชอบเฉยๆค่ะ อ๋อ อ่า ชอบเพราะอะไรดี ก็น่าจะเพราะว่าคิดเลขเก่ง แบบว่าเป็นฝ่ายบัญชีดูแลรักษาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะแบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> ความคิดหนูนะ นนท์ค่ะ ก็รู้สึกเฉยๆนะคะ แต่ก็กึ่งแบบว่าก็ช่วยเขาอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าอนาคตเหรอคะ ก็อยากเป็นแบบลิซ่าแบ็คพิงค์อย่างนั้นนะคะ ก็ชอบตรงที่ผมยาว แล้วก็ขนตางอนๆอย่างเงี้ยค่ะ อยากเป็นวันเดอร์วูแมนค่ะ เพราะว่าชอบเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็แข็งแรงอย่างนั้นนะคะ สไตล์อีสานอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณแบบลาบส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
จบจบใช่ไหม
<laughs> ใช่ ก็อาจจะแบ่งให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆทีๆก็อาจจะแบบว่าแบ่งให้ทีละนิดก็พออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นนนท์ล่ะ
ไม่แบ่งค่ะ
จะแบ่งไหม
<laughs> อาจจะแบบว่าทำทุกสิ่งที่เราอยากทำในตอนนี้ค่ะ อย่างเช่น <laughs> ไม่ไหว อาจจะดูข้างหลังกันเถอะ <laughs> โอ้ย
นนท์มาหา
เออ กวนมากเลย อ่ะ ต่อค่ะ ก็อาจจะแบบอยากไปกินของที่ชอบก็จะรีบไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวสวนสนุกกับพ่อแม่ อาจจะแบบบอกลาพ่อแม่ก่อนเนี้ยค่ะ น้ำค่ะ เอาน้ำไป แล้วถ้าเอาไปได้ พ่อกับแม่ค่ะ ข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันพอเก็บได้นานที่สุดอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราก็ครบ ยี่สิบ ข้อแล้วนะคะ สำหรับคำถาม คิว แอนด์ เอ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้แก้วลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ